แล้วก็ทำน้ำพริกนะคะ ทานกับนึ่งปลานะคะ เราก็ เอาพริก แล้วก็หอมแดงกระเทียมนะคะ เอาลงไปนะคะ แล้วก็คั่วๆนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ นี่เราจะทำน้ำพริกมะเขือเทศนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศที่เรานึ่งป่าหน้าไว้นะคะ แล้วเราจะเอาไปใส่น้ำในน้ำพริกนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำพริกมะเขือเทศนะคะ ค่ะเพื่อนๆ พอดีตำยากนะคะ เพราะว่าเป็นพริกสดนะคะ อาจจะลื่นๆนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ช้อนหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำพริกมะเขือเทศจะออกหวานเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ เราเทลงไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เมื่อละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่มะเขือเทศที่เรารวนในกระทะเมื่อกี้ลงไปนะคะ ค่ะ เมื่อเราตำผสมกันลงไปแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะ ถ้าใครชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้าลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ตำมะเขือเทศสูตรพริกดิบนะคะ พริกผงเราพริกแห้งยังไม่มีนะคะ อันนี้เราก็ใส่ ในปิ่นโตนะคะ เอาไปทาน ในที่ทำงานนะคะ เราจะทำครึ่งแบบนะคะ อันนี้ก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นชีหอมนะคะ อันนี้ สรรพคุณก็เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกหอมป้อมกันนะคะ น้ำพริกหอม เขาเรียกหอมป้อมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาไทยก็เป็น ชีนะคะ ชีไทยนะคะ ชีลาวก็อีกแบบนึงนะคะ ชีลาวเป็น นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือชีลาวนะคะ ชีลาวเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเอาไว้ใส่อ่อมนะคะ ใส่อ่อม อ่อมลาวๆนะคะ เขาเรียกว่าชีลาวนะคะ ส่วนชีไทยก็ทำเมนูไทยๆได้นะคะ ใส่ลาวก็ได้นะคะ นี่เป็นลูกครึ่งนะคะ สอง สองผักนี้นะคะ อันนี้ชีลาวกับชีไทยนะคะ ค่ะเพื่อนๆอีกสูตรหนึ่งนะคะ ปกติเราจะใช้เป็นพริกผงหรือว่าพริกป่นนะคะ เราจะตำหอมก่อนนะคะ แต่นี้ไม่มีนะคะ แต่เราอยากทำสองสูตรนะคะ พริกผงเราไม่มีนะคะ วันนี้ อีกสูตรหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกสองสูตรนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทานกับปลานึ่งกันนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ขิงนะคะ โรยหน้าได้นะคะ ขิงก็จะช่วยให้ท้องไม่อืดนะคะ แล้วก็ชีไทยนะคะ น้ำพริกเสร็จแล้วนะคะ อ๋อลืมบอกไปค่ะว่าออกหวานออกหวานนะคะ เราใส่ครึ่งช้อนก็พอนะคะ เพราะว่ามันหวานมากไปนะคะ หวานเปรี้ยวมากไปก็ไม่ดีนะคะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆนึ่งหัวปลานิลนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราตักใส่ปิ่นโตกันนะคะ ค่ะนี่ก็ถาดสองนะคะ เป็นนึ่งปลานะคะ มีฟักทองด้วยนะคะ อ่าเพื่อนๆก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นนึ่งหัวปลาด้วยจ้ะนึ่งหัวปลาครึ่งหัวนะคะ แล้วก็มีฟักทองนะคะ อยู่ข้างในนะคะ อ่าน้ำพริกนะคะนะคะ น้ำพริกน้ำพริกห้าบาทนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ครึ่งหัวนะคะสิบบาทนะคะ ก็นี้เป็นถุงนี้สิบ ถุงละสิบบาทนะคะนี่นะคะ ส่วนน้ำพริกห้าบาทนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สามารถทำขายได้นะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ